ก็แปลงผักแปลงสมุนไพรที่เดินเข้าไปแล้วก็จะมีผักเก็บกินได้ตามอัธยาศัยตามอารมณ์ ในแต่ละวันที่อยากจะกินนะ แล้วก็ สมุนไพร ที่ใช้ทำชาเราก็ชอบกินชาสดใช่ไหม เราก็ ทำชาเสร็จแล้วสมุนไพรที่ใช้ทำลิป ทำบาล์มทำยาทำ ครีมแก้ปวดนวดหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะอยู่ในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น แก้คัดจมูกภูมิแพ้กำเริบกินตัวไหนตัวไหนอะไรเงี้ยคือไอเดียก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ก็คือจะมีทั้งแบบว่า ว่างๆก็จะเก็บเอาสมุนไพรในแปลงมาทำเป็น essential oil สกัดน้ำมันหอมระเหยอะไรอย่างเงี้ยนะไอเดียแหมบรรเจิดมากเลยนะแจ่มจริงแล้วก็จะมี มะละกอมีพริกมีขมิ้นมี คือแบบ คือเรากินอะไรเราก็คิดว่าเราจะปลูกกันนะครับก็คือ set up ว่า จะทำอย่างนั้น แล้วก็เอาต้นไม้ที่ตอนมาก็คือมันเริ่มไม่ได้เริ่มจากทุนอะไรมากนะฮะเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ทุน 3,000 บาท พูดง่ายๆก็คือ 3,000 บาทสตาร์ทอัพนะก็คือทำสตาร์ทอัพ แปลงเล็กๆเนี่ยด้วยเงิน 3,000 บาทแล้วเราคอยดูว่ามันจะผลตอบแทนมันจะคืออะไรแต่ตั้งใจไว้คร่าวๆคือผลตอบแทน3 ล้านอะไรเงี้ยนะมันก็เยอะอยู่แต่ว่ามันก็โม้อะ แต่คนเรามันก็ต้องมีเป้าหมายนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้นะครับ สุดท้ายก็ ปลูกไปปลูกไปแล้วก็ใส่กระถางไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ประมาณเกือบ400กระถางนะครับก็คือมีพวกพาโลซานโตเอาไว้ทำชามีบอสวเลียกำยานเอาไว้ทำ สารสกัด ให้สกัดเป็น boswellic acid หรืออะไรพวกนี้นะก็ไอเดียก็จะทำแบบนั้นนะก็คืออย่างละ10ต้น10ต้นก็มีบอสวเลียแต่ละกลิ่นแต่ละสายพันธุ์ ก็ใส่ลงไปอย่างละ10ต้น10ต้น10ต้นบอสวเลียนานาบอสวเลียซากาบอสวเลีย asplenifolia แล้วก็ Jerusalem myrrh อะไรพวกนี้นะก็ นึกถึงอะไรได้ก็จะลงไปนะแล้วเรามีอะไรเราก็ทำ วันหนึ่งก็รดน้ำไปพอทำเริ่มจะเสร็จแล้วก็คือใส่ดินเอาดินใส่กระถางอ่ะ เอาดินใส่กระถางแล้วก็เอาต้นไม้ใส่กระถางปลูกเริ่มเสร็จแล้วก็วางเรียง set up ระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะแล้วเปิดปิดน้ำเรียบร้อยนะ ปรากฏว่า เฝ้าดูการเจริญเติบโตแล้วเราก็จะหลังจากนี้นะเราก็จะ observe ไปก่อนเรื่อยๆสักพักหนึ่งคิดว่านะ แล้วจะได้เอาผัก พวก พวกผักที่แบบว่า ปลูกแล้ว อย่างเช่นผักบุ้งคะน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ากวางตุ้งอะไรพวกเนี้ยนะ จะได้เอาไปเพาะต่อ ปรากฏว่า เอ๊ะพอรดน้ำไปรดน้ำไปต้นไม้เหี่ยวลงเหี่ยวลงนะ ต้นไม้เหี่ยวลงเหี่ยวลงเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นต้นไม้ใบเหลืองลงเหลืองลงเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะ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 หลายเอ๊ะขึ้นมามันก็เกิดประเด็นใช่ไหมเอ๊ะอย่างเดียวไม่ทำอะไรมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับลุงก็เลยพอเอ๊ะเสร็จแล้วลุงก็ลงไป ค้นหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้นไม้ทำไมมันไม่โตมันไม่งามเพราะว่าฤดูกาลนี้มันควรเป็นฤดูกาลที่ จะต้อง ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่จะต้อง แตกยอดใหม่ สร้างลำต้นแตกยอดใหม่ของต้นมดย่อไปนะ ส่วนมากนะครับเนี่ย ก็ พอไปเจอข้างในนะครับมันเหมือนกับว่า เรารดน้ำไปแล้วดินแห้งเร็วมากรดน้ำไปแล้วดินแห้งเร็วมากเพราะว่าลุงใส่แกลบลงไปเยอะมากนะครับ แกลบมันตัวเปลี่ยนเกมเลยเป็น game changer เลยก็เลยแบบ เอ๊ะถ้าเราจะเปลี่ยนกระถางใหม่ คิดในใจนะ ถ้าเราจะเปลี่ยนกระถางใหม่กับ เอามาปลูกลงดินแม่งเลยเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย200ตารางวาเราก็ นะ ก็ไม่ได้พื้นที่ที่เราจำกัดต้อง200ตารางวาเราสามารถขยายไปเป็นหลายๆตารางวาด้วยอีกอย่างหนึ่งคือดินของเรามันดีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าดินที่ลุงทำไว้ทำแปลง200ตารางวามันเป็นดินขุดนะครับ ขุดมาจาก บ่อขุดมาจากสระนะแล้วเอามาเททำเพื่อจะทำบ้าน ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้แล้วเอาลงดินดีกว่า ปรากฏว่าเราก็มาเดินสำรวจนะเนาะเราก็ไม่ลงเลยทันทีนะลุงก็เป็นคนคิดอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลย นะก็มีการวางแผนมีอะไรนะก็เดินมาดูว่า ต้นไม้ที่เคยปลูกครั้งก่อนเมื่อประมาณปีใหม่หรือ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ก็มาเห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ที่ปลูกเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับ Boswellia serrata Boswellia saga นะหลายๆต้นอย่างต้นฝั่งนู้นนะ Boswellia saga นะครับ ออกยอดใหม่ได้ตอนไปหลายรุ่นแล้วนะครับแล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็คือพวก มดยอบนะฮะ Commiphora myrrh แล้วก็ไอ้พวกที่ปลูกครั้งล่าสุดพอเราลดครั้งก่อนนู้นพอเราลดน้ำเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเราลดน้ำปุ๊บมันก็แตกใบออกมา อันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีก็เลยลุงก็เลยกล้าที่จะตัดสินใจ เอามันลงมาปลูกที่แปลงเลยดีกว่า ไม่ คือ เล่นแบบ regenerative เลยดีกว่าก็คือลงลุยเลยแปลงเลยนะครับ ก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้านะครับบริเวณเนี้ยตัดหญ้าไป นี่ตัดหญ้าแล้วประมาณ7วันนะครับหญ้าเริ่มขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวได้ตัดอีกแล้ว ก็คือพอตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ ก็ เคลียร์ พื้นที่เสร็จแล้วก็ไม่ได้พิธีรีตองอะไรมากเลยก็ยกต้นไม้มาเสร็จแล้วก็ เอาน้ำรดต้นไม้แล้วก็ต้นไม้เนี่ยมันก็ น้ำมันก็ไหลลงไปในพื้นดินใช่ไหมเพราะว่ามันขุดยากไง ก็ คิดว่าเอาน้ำลดลงไปในกระถางเสร็จแล้วน้ำมันทะลุตรงตูดกระถางลงไป ก็ไปทำให้ดินมันชื้นลงชื้นหน่อยก็เราขุดง่ายขึ้นไม่ได้ดินแห้งถ้าดินแห้งขุดไม่ไหวครับมันมีอาการมือแตกได้นะครับก็คือดินที่นี่มันก็เป็นดินทรายแต่พอมันเวลามันเกาะมันแข็งแล้วก็แข็งโป๊กเลยนะครับ ดังนั้นก็เอากระถางต้นไม้มาวางเรียงแถวเลยนะลุงวางเรียงแถวเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาน้ำลากสายยางน้ำมาลด วนไปวนมาลดวนไปวนมาวนมาน้ำมันก็ซึมลงตูดกระถางใช่ไหมครับแล้วเราก็ ขุดตามเลยโอ้วันหนึ่งปลูกได้ที30ต้นนะครับโปรเจกต์เล็กๆเลยนะโปรเจกต์เล็กๆที่ลุงตั้งเป้าหมายไว้แล้ววันนี้เราจะปลูก30ต้น30ต้นวันนี้จะเล่นแถวหนึ่งแถวหนึ่งแถวหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็ได้1 1 2 3 1 2 3 4 5ตอนนี้ได้5แถวแล้วนะครับก็คือ5วันก็ทยอยปลูกไป บางครั้งก็20บางครั้งก็30อย่างเงี้ยครับ บางครั้งก็20ต้น30ต้นแล้วแต่ว่าจะแดดร้อนแดดเย็นอะไรเงี้ยก็ค่อยๆทำไป ปรากฏว่าไอ้คนรุ่นที่ปลูกแรกๆอ่ะพาโลซานโตนะครับ โอ้โหงอกงามมากนะฝั่งกระนู้นก็งามนะครับเป็นมาติโลจาต้นอีลองกาต้าก็แตกยอดใหม่ คอมิโพล่าจิเรเดนซิสซึ่งเป็น เจรูซาเล็มเมอร์ก็ออกยอดใหม่โอบามาซัมก็แตกปีปะโอ้โห แบบมันดูแล้วมันชื่นใจนะฮะมันดูแล้วมันชื่นใจว่าเรามาถูกทางแล้ว เพราะว่าเชื่อไหมครับว่าต้นไม้อยู่ในกระถาง3เดือนแล้วไม่แตกยอดนี่คือผิดปกติแล้วนะ คือนิ่งมากอ่ะ พอทำวิธีการอย่างนี้ปั๊บเอามาลงดินปุ๊บแล้วรดน้ำให้ชื้นน่ะเดี๋ยวลุงจะพาเดินชมกันนะครับต้นนี้เป็นต้นเคอรี่นะครับ curly leaf ซึ่งอยู่ในกระถางเนี่ยแปลกอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ออกยอดอะไรเลย นะก็ พอมาเห็นแล้วก็สดชื่นนะใบรู้สึกจะเขียวขึ้นแล้วก็ ดีขึ้นแล้วก็ตัวนี้เป็นบอสเวเลียปาโป ไม่ใช่ดิไม่ใช่ปาโปอันนี้ตัวบอสเวเลียก็จะมีใบหักบ้างก็ปลูกไว้ไม่ได้ค้ำไม้นะครับสังเกตดูนะครับว่ามันจะมียอดขึ้นมาตามต้นหมดเลยนะพลึบเลยนะตัวนี้เป็นบอสเวเลียอีกตัวหนึ่งก็คือบูราธานะครับ บูราธาไม่ค่อยมี story อะไรแต่กลิ่นโทนคล้ายๆกับบอสเวเลียคาตาเลียนะครับ แต่ลักษณะใบก็จะเห็นความต่างกันนะครับ ตัวนี้เป็น ไปฟอกเนสเตียละมั้งแต่ยังตัวนี้ก็เลี้ยงยากพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็น มารุมนะครับมูริงกาของต่างประเทศ ตัวนี้ ก็จะเป็น โอบามาซัมโอบามาซัมก็จะเริ่มมียอดออกมาที่ปลาย หลายต้นเริ่มมียอดออกมาให้เห็นที่ปลายนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ก็คือ ตัวนี้เป็น เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็น พาโลซานโตนะครับพาโลซานโต สังเกตดูดีครับว่าเนี่ย Commiphora KUA คัว Commiphora คัวนี่เป็นตำนานของกำยานไอของมดยอบที่มีกลิ่นหอมมากและลำต้นสวยทรงพุ่มงาม อยู่ในกระถางอ่ะไม่มีเลยใบแห้งใบเหี่ยวใบหงิกนะนิ่งมากเลยแต่พอลงดินมาครับเห็นไหมเริ่มออกยอดเล็กๆกระจุงกระจิงมาให้เราชื่นใจ5วันนะครับกับการลงดินเนี่ย5วันซึ่งลุงแบบตื่นเต้นตกใจมาก ตัวนี้ก็น่าประมาณ7วันถึง5วันรุ่นเดียวกันกับไอตัวนั้นนะ รุ่นเดียวกันกับ Commiphora คัวซึ่งโอ้โห มาถูกทางเลย ตัวนี้พอเอามาลงดินเนี่ยพอดีว่าดินแตกนะครับพอดินแตกเสร็จแล้วแล้วก็ทิ้งใบแล้วทิ้งใบทิ้งกิ่งด้วยนะครับเนี่ยทิ้งกิ่งบนเลยนะครับแต่ว่ากำลังจะมีตุ่มเล็กๆออกมาจากตรงนี้นะกำลังเป็นกิ่งออกมา คือความสดชื่นมากเลยผมว่า มันไปได้ดีมาก เชื่อไหมครับว่าต้นนี้นะ ตัวนี้เป็น White Copal นะครับ White Copal ตัวนี้นะ กระถางแตกรากกระจายออกเลยแล้วก็แบบว่าดินหลุดออกจากรากหมดเลย แล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดแล้วก็เอาใส่ลงไปแล้วก็เอาดินกลบ คิดดู หลังจากนั้นเป็นแบบนี้ แบบที่เห็นอย่างนี้เลยนะประมาณไม่เกิน10วันนะตัวนี้นะไม่เกิน10วันครับตัวนี้คือ White Copal เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้กระถางไม่แตกดูสิกระถางไม่แตกก็ยังสดชื่นดีเหมือนเดิม นะครับ ให้เราเห็นกันชัดๆว่า ต้นไม้เหล่านี้เขาชอบที่จะอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ มันก็จะเป็นแถวยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ ไอ้ฝั่งนู้นก็ยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ ไม่มีเหี่ยว ไม่มีเหี่ยวแต่ว่าก็จะมีบ้างเหี่ยวอย่างลิลานอเนี่ย ลินานอเนี่ยก็มีเหี่ยวบ้างแต่ว่า อาการฟื้นขึ้นมาหรือมีใบใหม่ขึ้นมาแล้วยอดใหม่ขึ้นมาดูนะครับเห็นไหม เนี่ยนี่คือแบบ มันตื่นตาตื่นใจมันตื่นตาตื่นใจกับผลสำเร็จที่เราได้ลงมือทำตัวนี้เป็นของเดิมที่อยู่นะครับเป็นมดยอบนะครับ เป็น Commiphora เมอร์5นี่ มาจากต่างประเทศก็ในชื่อ Commiphora เมอร์5เลย สังเกตดูต้นจะสีขาวนะครับไว้เลยนะเป็นสีขาวเลย Commiphora เมอร์5จะไม่ค่อยตั้งต้นเท่าไหร่แต่จะออกกิ่งเยอะมาก ต้นก็จะเนี่ยก็ประมาณ2ปีกว่านะต้นนี้ตัว2ปีแล้ว ลุงคิดว่าเดี๋ยวลุงจะตอนออกแล้วก็เดี๋ยวจะแต่งทรงใหม่ให้สวย ตัวนี้จะเป็น Commiphora เหมือนกันเป็น simplicifolia ซึ่งเป็นมดยอบเหมือนกันตัวนี้กลิ่นหอมหอมแรงกว่าหอมไม่ฉุนเหมือนกับ Commiphora myrrha นะครับ Commiphora ตัวนี้คือ simplicifolia ต้นจะเล็กกระจึงกระจึงนะครับ แต่ว่าหนามเยอะมากนะครับหนามเยอะมากแล้วก็ออกทรงพุ่มแบบ หนามอลังการงานสร้างก็ไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกันกับ Commiphora myrrha ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นบอสเวเลียอีกตัวหนึ่งเช่นกันบอสเวเลียตัวนี้ชื่อบอสเวเลีย serrata จากฝั่งอินเดียนะครับ ซึ่ง รู้สึกว่าเทียบเท่าสูสีกันกับบอสเวเลียซากาแล้วนะตัวนี้นะครับ เพราะว่า อินเดียทำงานวิจัยเยอะมากเกี่ยวกับบอสเวเลีย serrata ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังลุงจะเล่าเรื่องตัวนี้ให้ฟังใน จะเปิดตำราอายุรเวทนะครับ เพื่อที่จะดูแล้วก็อ้างอิง reference ให้ดูว่า เขาใช้ทำอะไรบ้างในตำราอายุรเวทของอินเดีย ลุงได้หนังสืออายุรเวทของอินเดียมาประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งมาถึงแต่ก็ยังไม่ได้อ่าน ก็ยังไม่ได้เปิดโก้เล่มใหญ่มากนะครับ เป็นพันหน้าเป็นปังแบบว่า คือประมาณหมอนนะครับ นอนหนุนก็สบายเลยเนาะ ถ้าใครชื่นชอบหมอนอยากได้หมอน ก็สั่งซื้อลุงได้นะครับ หมอน อายุรเวทนะครับ หมอนตำราอายุรเวทนะ ตัวนี้ดูสิใบเขียวมัน นี่ออกยอดมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ไงออกยอดมาแล้วเหมือนกัน ตัวนี้เป็นฮาเวยีฮาเวยีไม่แน่ใจว่ามาจากไหนเป็น ไม่รู้ว่าตัวหน้าคืออะไร Commiphora ฮาเวยีหรือบุษราฮาเวยีจำไม่ได้นะจำไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นบุษรา แจ้งคุยกันแบบนี้ดีกว่านะครับว่า หลายคนสงสัยว่าเอ้ยมันทำไมบอสเวเลียมันยังไงอะไรกันอย่างเงี้ย ลุงจะบอกว่าตั้งต้นข้างบนสุดคือบุษราแคสบุษราแคสไล่ลงมาก็คือบอสวเลียบอสวเลียก็จะมี 24ถึง27 สายพันธุ์25สิ25 รวม S planifolia แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็เป็น 27 27 ตัวนั้นก็คือพวกลูกผสมหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้น แล้วก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้กัน นี่คือบอสเวเลีย แล้วข้อที่ 2 ไล่ลงมาอีกตัวหนึ่งก็คือ Commiphora Commiphora นี่ไม่ต่ำกว่า เท่าที่ทราบก็ประมาณ 300 รู้สึกว่า Commiphora ไม่มั่นใจนะครับ ต้องไปดูเอกสารอ้างอิงประมาณ 300 ไม่แม่นลุงไม่แม่นเรื่องนี้ แต่ว่า แล้วไล่ลงมาบุษราเนี่ยบุษราก็ประมาณ 40นะ40 แต่ว่าไม่ยืนยันไม่ confirm นะครับว่าเป็น 40 จริงหรือเปล่า นี่คือหนึ่งในบุษราแต่ตัวสุดท้ายนี่จะมีต้นเดียว ตัวสุดท้ายนี่จะมีต้นเดียวก็คือ Baissiara mexicana มีต้นเดียวใน root line ของไม้ยางหอมทั้งโครงสร้างนะครับ โครงสร้างไม้ยางหอม ถ้าเราพูดถึงเรื่องไม้ยางหอมก็จะรวมถึงบุษรา Commiphora แต่ว่า บุษราเนี่ยมันก็อยู่ในหนึ่งมันอยู่ใน หนึ่งใน frankincense เหมือนกันเขาก็จะเรียก frankincense นะครับ ก็คือความยางหอมเหมือนกันนะครับเป็น frankincense แต่ว่า Commiphora นู้นเขาจะเรียก myrrh หรือมู myrrh 5นะครับแล้วก็ถ้าเป็นบอสวาเลียก็จะเรียกทางฝั่งอาหรับก็จะเรียกลูบานอะไรประมาณนี้นะ เท่าที่รู้มานะครับก็ประมาณนี้ นี่คือหนึ่งในบอสวาเลียไม่ใช่นี่คือหนึ่งในบุษราแต่ว่าความประหลาดของอีเจ้านี้ก็คือเดี๋ยวลุงจะเด็ดใบให้ดูแล้วก็พยายามมุ่งสายตาไปที่ ตรง ขั้วของมันนะครับมันจะมียางพุ่งปริ๊ดออกมาเดี๋ยวลุงจะพยายามกันเห็นหรือเปล่ากัน โอ้กระเด็นมาใส่มือเลยเนี่ยครับยางเห็นแววๆเลยแต่ว่า ไม่ชัดนี้หอมฟุ้งเลย ตัวนี้ยางกระเด็นเลยนะครับตัวนี้ยางกระเด็นเลยเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองอีกครั้งหนึ่งว่าจะเห็นกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมันจะมียางพุ่งออกมาที่ตรงที่เป็นแผลครับเห็นไหม เนี่ยตรงแผลมันจะมียางออกมา หอมมากนะครับ ต้นเนี้ยพอเอาน้ำรดนะตอนแรกก็อยู่นิ่งๆอยู่เสมอเสมอสมึมสลืมสลืออะไรเนี่ยนะ แต่พอเอาน้ำรดปุ๊บเห็นสังเกตเห็นไหมครับยอดสีแดงจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ เขาแตกยอดออกทันทีเลยนี่คือความ Amazing มากแล้วคุณลุงก็ตื่นตาตื่นใจมาก คืออยู่ล้มลุกคลุกคลานอยู่ตรงนี้นานมากคือไม่ได้ดูแลกันไม่ได้ใส่ใจกันสำหรับตัวนี้เป็น บอสเลียมุกูนะครับมุกูนี่เพิ่งปลูกลงไปก็ ลักษณะแบบนี้มันไม่น่าตกใจ ทุกอย่างมันก็จะมีใบร่วงเป็นปกติของเขา สำหรับบอสเลียสำหรับ Commiphora ตัวนี้ก็จะมีใบร่วงเป็นปกติของเขาซึ่ง ก็ อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกใบออกมาใหม่อย่าให้เคลื่อนไหวนะครับอย่าให้เคลื่อนไหวลมพัดเคลื่อนแค่นี้ได้แต่อย่าให้รากเคลื่อนเพราะเคลื่อนปุ๊บมัน จะชะงักแล้วก็โตช้ามากลองอีกครั้งไหมครับเนี่ยสำหรับตัวนี้นะ ว่าจะเห็นยางพุ่งหรือเปล่า1 2 1 2ตึ๊ดเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นยางมันไหมเนี่ยไหลลงมามือเลย เห็นไหมครับยาง ไหลมาที่มือเลย ตัวนี้หอมมาก หอมมากเลย นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่ลุงได้ปลูกลงไป ลักษณะการปลูกตัวนี้เป็นเคตัฟนะครับเป็นเคตัฟที่ มีเรื่องราวเหมือนกันตัวนี้มีเรื่องราวเหมือนกัน ลุงไม่ได้กักไว้นะแต่ลุงจำไม่ได้มันก็เวลาจะเล่าเรื่องตัวนี้ต้องไปเอาสคริปต์มาก่อน ไปเอาเรื่องราวครับว่ามันจำไม่ได้หมดนะครับตัวนี้เป็นเคตัฟซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น เวอร์ชัน tucanensis นะครับแต่ว่า tucanensis มันไม่ได้ดำ แต่ว่ามันออกสีฟ้า นะครับต้นมันออกสีฟ้าส่วนนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานก็จะมีเหี่ยวมีเฉากันบ้างนะครับ เนี่ยนะเป็นเฉาเหี่ยวบ้างเฉาบ้างนะ ก็ ตามสภาพไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็จะฟื้นนะครับเดี๋ยวก็จะฟื้นเนี่ยแถวนี้ก็คือยาวจะไปรวมกับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ตรงนู้นจะเป็นลูกผสม Boswellia asplenifolia กับ Boswellia neglecta นะครับ จะสลับสับหว่างกันไป ส่วนตัวนี้ก็เนี่ยครับ ใบสวยยอดดีแต่ว่ามันก็จะมี 2-3 ต้นที่อยู่ตรงนั้นก็คืออาจจะมีรากทรุดกันบ้างนะครับ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้แต่ใบนุ่มกำมะหยี่ เป็นบุษรานะครับตัวนี้เป็นบุษราจำชื่อไม่ได้ละ เพอร์เมลีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ ประมาณนี้ นะ เนี่ยครับก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะแต่ยังไม่เสร็จนะครับยังมีแปลงอีกล่างอีกประมาณสัก1 2 3อีก3แถวนะครับด้านนู้นนะอีก3แถว เราจะลงอีก3แถวแถวละประมาณ10กว่าต้นได้นะ10 ถึง 15ต้นนะฮะ3แถว10 15ต้นเพราะว่ามันจะไปต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นก็คือสุดที่แปลงของเราแล้วก็คือต้นไม้นั้นเป็นแปลงของเขาไม่ใช่แปลงของเราก็คือเนี่ยจะยาว เพราะเราจะยาวไปตรงนู้นนะครับเราก็จะปลูกไปตรงนี้แล้วก็จะมีบ่อบัวตรงนั้นเป็นสระบัว เป็นสระบัวสระบัวนี้ก็คือเป็นสระของ บัวอียิปต์นะครับเป็นบัวอียิปต์ซึ่งปลูกโดยการใช้ธรรมชาติในการปลูกแล้วก็จัดการตัวนี้เป็น Commiphora นะครับเป็น myrrh เหมือนกัน myrrh อีกตัวหนึ่งเป็น Ethiopia myrrh นะครับ ซึ่งลำต้นมันก็จะต่างกัน ไม่ใช่ดิ Abyssinian myrrh นะครับตัวนี้เป็น Abyssinian นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ลุงแต่งกิ่งมะม่วงเพื่อให้ต้นกำยานแล้วก็ต้นมดยอบได้เจริญเติบโตเพราะว่ามันคอยเกื้อหนุนจุนเจือกันนะครับเดี๋ยวลุงจะมาเล่ากันทีละตัววันหลังในทุกๆวันเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้นะตัวนี้เป็น Abomasum นะครับเป็น รู้สึกว่าที่ค้นมาก็คือ จะมีอยู่3ตัวที่สลับจำสลับสับเปลี่ยนกันอยู่เดี๋ยวต้องลุงต้องไป confirm กันอีกทีนึงก่อนว่ามันจะเป็นยังไง Abomasum ลุงทำยาดมนะครับผมก็จะถือไว้ตลอด เนี่ยลุงทำจากตัวนี้เลย ก็ถ้ามีน้ำมูกถ้ามีคัดจมูกเนี่ยตอนนี้ก็คือมีน้ำมูกมีคัดจมูกสังเกตดูนะครับตัวนี้ลงดินแล้วนะครับลงดินแล้วนะครับตัวนี้เป็น elongata นะครับ elongata ใบดำนะครับ black form นะก็เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนเดี๋ยววันหลังจะพาเดินชมทั่วสวนเลยแล้วก็แนะนำกันทีละตัวว่าอะไรบ้างมีอะไรบ้างทำอะไรบ้าง อนาคตลุงอาจจะเอา โต๊ะลงมาตั้งตรงนี้แล้วก็เอาหม้อกลั่นลงมาแล้วก็นั่งกลั่นเท่ๆตรงนี้เลยตอนเย็นๆนะ เพราะว่าถ้าแดดร่มลมตกมันก็ทำได้นะครับ ก็จะประมาณนั้นตัวนี้ก็เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวนี้ก็คือ Abomasum เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เรียกว่า Faguloides นะครับ มันก็สลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ว่าต้องไปดูที่เอกสารอย่างเอกสารมาที่มาจาก อียิปต์ โบราณเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอปามาซัมมันก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ฟากอไรเดสฟากอไรเดสเพิ่งมาตั้งใหม่หรืออะไรเงี้ยมันจะทับกันตรงไหนลุงต้องไปค้นดูก่อนว่ามันจะทับกันตรงไหนจะได้ข้อมูลอ้างอิงได้ตรงกัน จะได้มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ โอเค วันนี้ลุงขออนุญาตแค่นี้ก่อน พาเดินชมสวนตอนเย็นๆค่ำๆนะครับ ท้องฟ้าสดใสเลยวันนี้นะ ไม่น่าจะมีฝนนะครับอ่าฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลุงคงต้องเอาต้นสะเดานั้นออก เพราะว่าต้องให้คนปีนขึ้นไปแล้วก็ไปตัดกิ่งลง ต้นสะเดานี้ก็ต้องตัดกิ่งลง เพื่อที่จะให้มัน ไม่มีร่มเงา ต้นไม้ต้นนี้ก็ต้องเอาลงเพื่อไม่ให้มีร่มเงานะครับ เพราะว่า จะได้ไม่บังแสงแดดที่จะสาดส่องลงมาหาต้นไม้ของเรานะครับ ชอบแดดชอบน้ำ แต่ไม่ชอบขัง ไม่ชอบแช่ นี่คือลักษณะของบอสวาเลีย นะครับ โอเค ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตาม ใครสนใจสินค้าจากลุงหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองดูลิงก์ข้างล่างลุงวางลิงก์ไว้ให้นะครับ กดลิงก์เข้าไปแล้วสั่งซื้อที่ร้านค้าได้เลยนะครับผม เพราะว่าไม่ต้องทักทายลุงหรือไม่อยากคุยกับลุงหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับคนที่สะดวกจ่ายด้วยบัตรเครดิตก็ได้ จ่ายด้วยบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ ไม่ต้องโอนมาหาลุงนะครับ เพราะว่าโอนเข้ากับระบบร้านค้าเดี๋ยวร้านค้าก็จะจัดการ แล้วก็ลุงก็จะเป็นคนแค่รับออเดอร์ แล้วก็เอาสินค้าแพ็คส่งให้ แล้วก็แจ้งหมายเลขตามที่ร้านค้าแจ้งมานะครับผม ใครสนใจสินค้าตัวไหนก็ทักทายได้เลย แล้วก็เข้าไปส่องดูได้นะครับ ไปกด follow ไว้ก่อนว่าเผื่อลุงมีอนาคตมีสินค้าตัวใดอะไรอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะครับผม